สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเด็ด ผมเลยขอหยิบมาคุยให้ฟังกันครับ วันนี้มีประเด็นร้อนที่ทำเอาโซเชียลระอุไปหมด กับกระแสข่าวลือที่ว่า กัมพูชาสั่งเคลื่อนกำลังทหารกว่า ห้าพัน นาย ประชิดชายแดน เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหน แล้วทำไมจู่ๆถึงมีข่าวนี้ออกมาในช่วงที่ผบทบไทย เพิ่งลงพื้นที่ชายแดนพอดี วันนี้เราหยิบมาคุยให้เคลียร์ครับ
เรามาดูข้อเท็จจริงกันก่อนครับ แหล่งข่าวอย่างเป็นทางการจาก เอ็น บี ที ทู เอช ดี ข่าวช่อง แปด ข่าวออนไลน์ เซเว่น เอช ดี แนวหน้า และอีกหลายสำนัก รายงานตรงกันว่า เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ได้ลงพื้นที่ตรวจแนวการวางกำลัง และการสถาปนาความมั่นคง บริเวณแนวชายแดนของกองกำลังสุรนารี ในพื้นที่ฐานปฏิบัติการเนิน สองสองห้า ฐานปฏิบัติการเนิน สามห้าศูนย์ และบริเวณปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ แต่ประเด็นที่สร้างความแตกตื่นคือ ข่าวลือในโซเชียลที่ระบุว่า มีการเคลื่อนทหารกัมพูชา ห้าพัน นาย เข้าพื้นที่ใกล้แขวงอัตตปือของลาว ซึ่งเป็นรอยต่อสำคัญ อย่างไรก็ตาม กองทัพบกไทยยังไม่ได้มีการยืนยันตัวเลขนี้อย่างเป็นทางการ แต่ยอมรับว่ามีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ
ทำไมถึงต้องมีการเคลื่อนไหวในช่วงนี้ หากวิเคราะห์ในเชิงวิชาการด้านความมั่นคงและรัฐศาสตร์ เรามองได้ สาม ประเด็นครับ หนึ่ง. Strategic Signaling หรือการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ นักวิชาการด้านความมั่นคงมองว่า การเคลื่อนไหวชายแดนบ่อยครั้ง เป็นการโชว์ศักยภาพ เพื่อต่อรองในประเด็นพื้นที่ทับซ้อน หรือทรัพยากรที่ยังตกลงกันไม่ได้ สอง. Internal Mobilization หรือการเบี่ยงเบนประเด็นภายใน ในเชิงรัฐศาสตร์ หากประเทศใดประเทศหนึ่งมีปัญหาการเมืองภายใน การสร้างสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนเป็นเครื่องมือชั้นดี ในการปลุกกระแสรักชาติ และรวมศูนย์อำนาจกลับมาที่รัฐบาล สาม. Information Warfare หรือสงครามข้อมูลข่าวสาร ตัวเลข ห้าพัน นายอาจถูกปั้นแต่งขึ้นเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายไทย หรือ Intelligence Gathering ว่าเราจะตื่นตัวแค่ไหน หรือมีการขยับกำลังพลอย่างไรตอบโต้ สรุปนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ต้องเฝ้าระวัง แต่ยังไม่ต้องตื่นตระหนก กองทัพไทยยังคุมสถานการณ์ได้ และผบทบก็ยืนยันชัดเจนว่า ภารกิจหลักคือการปกป้องอธิปไตย ภายใต้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนบ้าน แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับข่าวลือทหาร ห้าพัน นายนี้ คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือแค่ข่าวปล่อย คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องหยิบมาคุย เพื่อไม่ให้พลาดทุกประเด็นร้อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ